ไม่น่าประหลาดใจ กับพฤติกรรมของกัมพูชา ในขณะที่บ้านเรารายงานนี่ถึงขนาดที่ทหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขามีหลักฐานเลยนะเขาเอานาฬิกาข้อมือของเขาเนี่ยแล้วก็เอาคลิปถ่ายว่าตอนนั้น หกโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นนาฬิกาดิจิทัลนะคะ แล้วเขาเอากล้องถ่ายเลยว่า ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกโมงครึ่งตอนเช้าฟ้าสว่างโลก เสียงระเบิดดังโป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างบึ้มบั้มบึ้มบั้ม หกโมงครึ่งอะ ไหนล่ะ ไหนบอกว่ายุติ ไหนบอกว่าหยุดยิง แต่บ้านเรามีหลักฐานเยอะมากค่ะ ว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงนี้ แต่กัมพูชาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา เหมือนอยู่คนละโลกกับเรายังไงอย่างนั้นเลย แล้วจริงๆเขาอยู่คนละโลกกับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ตั้งแต่เขาแถลงเนี่ย โฆษกคนนี้คนไทยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็จำชื่อได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ พลโทมาลีโสเชียตานะเบื้องลึกเอ่อ ภูมิหลังก่อนหน้านั้นไปเป็นนักร้องอะไรว่ากันไปนะะแต่ปัจจุบันนี้เขาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา เช้าวันนี้ แปดนาฬิกาพลโทมาลี ได้แถลงข่าวสถานการณ์หลังข้อตกลงหยุดยิงว่าต้องหยุดเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้ทั้งสองฝ่าย พลโทมาลีแถลงว่าตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึง แปดนาฬิกาของเช้าวันนี้ไม่มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นอีกแล้วในทุกภูมิภาค ไปอยู่ตรงไหนอะ อยู่โลกไหนมา ถึงไม่รู้เรื่อง หรือเพิ่งตื่น หรือยังไงโดนใครบ้องหูจนทำให้หูดับไม่ได้ยินเสียงระเบิด ไม่ทราบค่ะ นะคะพลโทมาลีบอกว่ากัมพูชาและประเทศไทยเห็นด้วยที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารโดยตรงระหว่างนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศ นี่คือคำแถลงของฝั่งกัมพูชา อย่างเป็นทางการด้วยนะคะเพราะนี่คือโฆษกของกระทรวงกลาโหมพยายามบอกกับโลกว่าฉันเป็นเด็กดีฉันหยุดแล้วแล้วเธอล่ะหยุดหรือยังอ่ะแต่ฉันน่ะหยุดเรียบร้อยแล้วนะแต่ทีนี้มาดู Facebook ของกองทัพภาคที่สองซึ่งวันนี้รายงานข่าวสรุปสถานการณ์การสู้รบนะคะ โดยบอกว่า หลังจาก เอ่อเที่ยงคืนเป็นต้นมาเนี่ยฝ่ายกัมพูชาก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะพบว่ามีการก่อกวนและการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในหลายพื้นที่ฝ่ายไทยก็ตอบโต้กลับตามสถานการณ์ โดยกองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ที่สองถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ โดยหลังจากฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงหลังเวลาเที่ยงคืนและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในแนวหน้าอย่างใกล้ชิด หน่วยทหารในพื้นที่ได้รายงานพบการปฏิบัติทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในหลายเหตุการณ์ตลอดคืนจนถึงช่วงเช้าโดยพบการก่อกวนแล้วใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยหลายพื้นที่ทั้งพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าซัมแต่ปราสาทตาควายและพื้นที่ภูมะเขือซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามสถานการณ์โดยใช้กำลังในแนวหน้าและอาวุธยิงสนับสนุนเพื่อยับยั้งการปฏิบัติดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชา จากกรณีนี้นะคะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเองก็ออกแถลงการณ์นะคะว่าตามที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาได้บรรลุข้อตกลงกันให้หยุดยิงแล้วก็มีผลบังคับใช้เที่ยงคืน เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งความสงบลดความตึงเครียดกองทัพบกขอเรียนว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดโดยได้ทำการหยุดยิงบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทันทีที่ถึงกำหนดเวลาด้วยความตั้งใจจริงแต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเมื่อถึงกำหนดเวลาดังกล่าวฝ่ายไทยยังคงตรวจสอบพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในเขตแดนของไทยอยู่หลายจุดซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจเจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันกองทัพบกจึงขอประณามต่อการกระทำดังกล่าวและฝ่ายไทยจำเป็นจะต้องใช้มาตรการโต้กลับอย่างเหมาะสมภายใต้สิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตนเองยืนยันว่าฝ่ายไทยไม่ได้ใช้กำลังทหารเพื่อรุกรานแต่เพื่อเป็นการป้องกันการรุกล้ำและรักษาอธิปไตยของชาติภายใต้กฎกติกาสากล ซึ่ง นี่คือสถานการณ์ของฝั่งกองทัพของเราซึ่งเราเป็นฝ่ายโดน นะคะเราก็ยืนยันกลับไปว่าไม่จริง นอกจากนี้ในพื้นที่ของ ข่าวสารพื้นที่ของโซเชียลเอง Facebook ของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้พลโทหญิงมาลีทันทีว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่สร้างภาพแล้วก็ลวงโลกคือเป็นการตอบโต้ที่ซัดกลับแบบ ตรงไปตรงมานะคะ ตรงประเด็นมาก โดย Facebook กองบัญชาการกองทัพไทยโดยบอกว่า สร้างภาพลวงโลกโฆษกกลาโหมกัมพูชาสื่อสารไปโลกไหน ข้อที่จริงที่เกิดขึ้นตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยังคงใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตแดนของไทยในหลายจุดหลังเส้นตายข้อตกลงหยุดยิงซึ่งฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนถึงการละเมิดพันธกรณีทั้งที่ผู้นำทั้งสองประเทศเพิ่งลงนามร่วมกัน พลโทหญิงมาลีโสเจียตาไม่เพียงแต่หลอกประชาชนกัมพูชาแต่ยังหลอกตัวเองจนติดกับมายาที่ตนสร้างขึ้น พฤติกรรมเช่นนี้มิใช่เพียงการบิดเบือนความจริงแต่ยังเป็นความพยายามปั้นโลกปลอมเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำของตนและเบี่ยงเบนสายตาจากความรับผิดชอบที่ฝ่ายตนควรต้องเผชิญกองทัพไทยขอเรียกร้องให้พลโทหญิงมาลียุติพฤติกรรมลวงโลกที่บั่นทอนความเชื่อมั่นและทำลายหลักการพื้นฐานของความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาคมโลกต้องไม่ปล่อยให้มายาคำพูดมาบดบังความจริงกองทัพไทยยืนยันว่าไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มต้นความรุนแรงแต่จำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนด้วยมาตรการที่ชอบธรรมและตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ คือนี่คือ พฤติกรรมลวงโลกของกัมพูชาที่กระทำมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของเหตุปะทะเลยเนี่ยเดือนอะไรอะพฤษภา เป็นต้นมานะคะ ก็ลวงโลกหลอกลวง สังคมโลกแบบนี้ แล้วก็ขยันในการฟ้องโลกด้วย นะ ไอ้พฤติกรรมแบบนี้ของกัมพูชาเนี่ย มันทำให้ต่างประเทศ เชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา สงบลงแล้วนะคะ ต่างประเทศเชื่อว่าสงบลงแล้ว แต่เขาอยู่ไกลอ่ะแต่บ้านเราอะกำแพงติดกันน่ะ และเราโดนกระทำเนี่ย เราย่อมรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเนี่ยอยู่คนละซีกโลกถ้าเขาฟังข่าวจากทางฝั่งของกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียวก็อาจจะเชื่อไปตามนั้นเหมือนที่กัมพูชาพยายามทำมาโดยตลอดโดยการใช้สงครามข้อมูลข่าวสาร ฟ้องไปอย่างโลกว่ากัมพูชาถูกประเทศไทยกระทำอย่างไรบ้าง